สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันมื้อนี้กับสายๆเติบครับพี่น้อง แดดก็บ่แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครึ้ม สิหนาวก็บ่หนาวสิร้อนก็บ่ร้อน พอดีพ้อ เหงาอยู่ค่าสุดลงไปนี่พี่น้องเอ้ยเลยมานั่งเฝ้าลองเบิ่ง เป็นตามีปลาอยู่เด้พี่น้อง ออกมาผู้เดียวครับมื้อนี้ เดือนพฤศจิกาเป็นที่เลยพี่น้อง วันที่สิบสามครับมื้อนี้ เบิ่งครับนี่เอานี่มา เฮ็ดห่มอย่างดีแต่ว่าบ่มีแดดออก เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งพี่น้อง เขาขึ้นแล้วพี่น้อง เขาขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นมาบ่ทัน ยิงบ่ทันแม่มัน เห็นคนที่บ้าน ปากคอเลยพี่น้อง โอ้เขาเห็นคนแล้วพี่น้อง มาอีกบ่เนาะบัด เรียกพี่น้องเลย ถ่ายบ่ทันครับ เปิดกล้องบ่ทันพอดีโอ้ไปไกล โอ้ ไม่ไกลแท้ ปลาดูครับพี่น้อง เปิดกล้องบ่ทัน ทันตอนจึกไปพอดีเลยวะเดี๋ยวเบิ่ง ตัวนี้ครับ ดึงเป็ดเสียเลย เขียวย่องเนาะว่ามันเขียวหรือปลาตัวนี้ จูงมาเอาพี่น้อง ไปหอดพูน โอ้ ของแท้จังได้ก็ของแท้ๆ โอ้โห ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ของแท้ๆ เดี๋ยวให้เขาลาก่อนพี่น้องจังสิ ลูกมาซ้ำครับ มันต้องซ้ำละ กลัวเขาหลุด เออดึงคักดึงเนี่ย โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆอีละ โอ้โหขึ้นหัดใจเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ ขึ้นงับกึบเลยมัน เสียวอย่างเลยครับ ฮะ ของตัวแล้ว ของของของ ของตัว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เตรียมลูกซ้ำก่อนครับ ต้องซ้ำปลาตัวนี้ต้องซ้ำ โอ้ เขียวอย่างเลยพี่น้อง ต้องซ้ำครับต้องซ้ำโอ้ข้างไม่ละบัด โอ้ ต้องซ้ำเอาขึ้นพี่น้อง โอ้ยข้างงานนี้ <laughs> โอ้ยคนดึงไงพี่น้อง อย่าดีดแห้งได้อสะ เอาบาด ต้องซ้ำพี่น้อง โอ้ย ถือบ่ถืออยู่นะดอกซ้ำไหม บ้า บ่ถือมันเป็นไปบ่ได้หรอก เสียกเส้นนี้ไปขัดเส้นนั้น ปล่อยเส้นนี้เลย ข้ามาอีก มันนึงทึ่งทืดพี่น้องเลย เอาบ่ได้ สองดอกพี่น้อง อยู่แท้ ดิ้นไปพูน โอ้ใครรถอยู่หม่องมันดิ้นไปผลบ่มีเอ็น ไม่ของ เออเสียงรถแมคโครอยู่ฝั่งนั้น ฝนตกนี่ทำงานได้ที่แมคโครได้ โอ้บาดนี้ดึงบ่ยันแล้วบาดนี้ สองอันสองดอกบาดนี้ ดึงงาไม่อวยเลย เอ้ย เขียวย่องเลยพี่น้องเลย เส้นนี้พุ่นของพุ่นปล่อยไปเลยเส้นนี้ ของเขี้ยวนี่ เอาขึ้นเลยแล้ว โอ้ขึ้นเลย โอ้หนัก เอ้ย อ้าว ว้าย โอ้ย มันหนักพี่น้อง เอา เฮ้ย ว้า สี่ห้าโล เมื่อยเลยพี่น้องเลย ดึงดอกซ้ำเลยพี่น้อง ยิ่งไล่พุ่นครับทั้งพุ่น แม่ลูกงอเลยพี่น้อง ลูกดอกงอเลยครับนี่ งอกิ่งหนึ่งเลย ปลดก่อน เชือกหลอดนี่อยู่พุ่น โอ้ เห็นปลาคอที่แรก บัด ได้ยิงยิงปลาโดไปหน่อย ขึ้นมาบอกอย่างเร็ว กดกล้อง บ่ติด เออบ่ทันคือจะบ่ทันดอกตอนบึบแต่บ่ได้เปิดเบิ่ง ที่ท่านตอนลูกดอกปิ้วไปแล้วนะ งอลงกล้องเลยพี่น้องเลย สี่สิบเซนครับ ฮะ แม่น หมุนเอเล่ เฮ้ย เดี๋ยวส่งมือกันพี่น้อง พอเชือกจะมากัน ตัวเดียวก็ติด พ่อเลยเหรอครับ ไปหาเห็ดถมดีกว่า ขออนุญาตก่อเสียก่อน มาพี่น้อง เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งครับ แดดมันออกมาเลยพี่น้องเอ้ย ยิ่งปลาแล้วแดดออกโอ้ยแน่นอนแต่ว่า โอ้มาตรฐานขี่ฟ้าแปดเลยพุ่น โอ้ มันบดคดขี้จอบปลาเป็นมือคืออยู่ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งพี่น้องหมดแล้วเรียบร้อย หมดจอยยังหักหมดกำลังเริ่มมาแล้ว ว้าย ปลาตัวเขียวครับ เขียวหย่องเลยพี่น้อง เอา ก็จะขาบมือก่อนเด้อ ก็ยากปานนั้น เอ้ย โอ้ หกงัวบัด หกโลพี่น้อง ต้องแต่ใส่ต้นไม้ไว้ก่อน คนมันหนัก หกกิโลพอดีครับ หกกิโลอ่อนๆบ่ฮอดหกดีปานใด เอา ว้าย สิได้ ตัดไม้หาบเอาแล้วพี่น้อง รถก็อยู่ใกล้ๆครับ รถเขามาบ่ได้แล้วตอน ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไม้หาเขี้ยห้อย จะว่าก่อน ไปครับพี่น้อง ใส่ไม้ไว้แล้วครับนี่ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว สิได้หาบซ่ายามออกไปแล้วครับ <laughs> ถือบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยสิสิฮอดรถเกือบกิโลพี่น้องย่างเขามาไหม ขึ้นมาอีกแล้วมาหัน แดดๆอีกแล้วบ่ได้ขึ้นอีกแล้วไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังก็พอกันไหม สิไปเฮ็ดสมปลาก่อน ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปเข้าบ้านพี่น้อง